เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นนี้เป็นเสียงที่คุ้นชินของพนักงานหน่วยแก้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ที่แต่ละวันจะได้รับแจ้งไฟฟ้าดับมากกว่าวันละสองครั้ง แต่ทุกครั้งที่พวกเขาได้รับแจ้ง พวกเขาก็ไม่รีรอที่จะออกไปปฏิบัติการ พร้อมกับรถคู่ใจและอุปกรณ์ที่ครบมือ รถบริการหน่วยแก้คันนี้เป็นรถที่ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมที่อุปกรณ์ทุกอย่างจะถูกเก็บรวบรวมไว้ในรถ ซึ่งบางครั้งไม่สะดวกในการหยิบจับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ทำการปรับปรุงรถในรูปแบบที่เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ต่างๆถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบสะดวกต่อการใช้งาน พร้อมซึ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงาน แม้กระทั่งเครื่องปั่นไฟที่ต้องมีติดรถคันนี้ทุกครั้งที่ออกปฏิบัติภารกิจ เพื่อนำไปปั่นไฟในกรณีที่พื้นที่ที่ปฏิบัติงาน ไม่มีไฟฟ้าคอยให้แสงสว่าง นอกจากนี้พนักงานทุกคนของหน่วยแก้ต้องเฝ้าดูพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดทุกวันผ่านทางเว็บไซต์ เพื่อวางแผนเตรียมรับมือกับสถานการณ์ทางธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้น เช่นฝนตกหนักหรือพายุ ซึ่งอาจส่งผลทำให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องได้ทุกเมื่อ ระบบ จี พี เอส ถือเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในการปฏิบัติงานในครั้งนี้ จึงได้มีโครงการติด จี พี เอส ให้กับหน่วยแก้ทุกคัน เพื่อให้ทราบตำแหน่งของรถ และเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องในพื้นที่ใด ผู้สั่งการสามารถสั่งการไปยังรถหน่วยแก้ที่ใกล้ที่สุด สามารถช่วยย่นระยะเวลาการเดินทาง และให้บริการได้อย่างทันท่วงที นอกจากนั้นยังได้นำโปรแกรมเทคโนโลยีด้าน ไอ ที มาช่วยในการพัฒนาระบบงานของไฟฟ้า เช่นโปรแกรม เจ เอฟ สาม โปรแกรม Fault Location คู่มืออิเล็กทรอนิกส์ยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพนักงานหน่วยแก้ เมื่อลงพื้นที่หากเจอปัญหา สามารถติดต่อกลับมายังสำนักงานหน่วยแก้ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยแก้ก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล หรือแนวทางการแก้ไขที่ถูกต้องจากข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์อีกครั้ง เนื่องจากเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องบ่อยครั้ง ในแต่ละครั้งจะมีผู้ใช้ไฟ มักจะโทรเข้ามาสอบถามยังหน่วยแก้มากมาย ว่าเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะกลับมาใช้ได้ตามปกติ ดังนั้นทางหน่วยแก้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ทำคู่มือประเมินระยะเวลาการทำงาน ระหว่างที่ไฟฟ้าดับ เพื่อแจ้งต่อผู้ใช้ไฟฟ้า ว่าไฟฟ้าจะกลับมาให้แสงสว่างได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งเป็นการประเมินจากระยะเวลาการปฏิบัติงานในแต่ละครั้ง จากนั้นจึงนำมาเก็บเป็นสถิติ รวบรวมเป็นข้อมูลระยะเวลาการปฏิบัติงาน เพียงแค่นี้ก็สามารถแจ้งระยะเวลาแก่ผู้ใช้ไฟได้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้หยุดนิ่งการพัฒนาเพียงแค่นี้ นอกจากระบบ จี พี เอส ที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาหน่วยแก้แล้ว ในอนาคตยังได้มีการวางแผนนำระบบ สามจี เข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานด้วย ซึ่งสามารถทำให้เห็นภาพของปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานได้ นอกจากนี้ยังได้พัฒนาบุคลากรให้สามารถรองรับการทำงานในรูปแบบใหม่ เพื่อให้สามารถรองรับระบบงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และหวังว่าจะสามารถพัฒนาระบบงานให้สอดคล้องกับความต้องการในอนาคตของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภายใต้คำขวัญ ห้าสิบ ปีแห่งการพัฒนา ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย
โปรดอย่าลืมกฟผ.